ของลิเวอร์พูลเนี่ย
แบ แบรนแดนโรเจอร์ครับอ่าผู้จัดการทีมของหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ตอนนี้จะเตรียมล่าศูนย์หน้าละ
อืม เฮ้ยตอนนี้ข่าวเยอะมากนะลิเวอร์พูลเกี่ยวกับความสนใจ
โหเยอะสร้างกระแสเยอะมากโอ้โหตอนนี้
อ่ะตัวนี้ก็เอาเอากระแสอะไรมา
กระแสมาก แต่ไอตัวนี้อาจจะอาจมีความเป็นไปได้หน่อยคาร์เยนฮูเตร่า
อืม เฮ้ย
อ่ายังพอเป็นไปได้อ่ะเพราะเขาย้ายไปหลายทีมแล้วก็อาจจะมาลงเอยที่ทีมบางทีมอะไรอย่างนี้
เอออ่าอ่ายังไง
ก็ตอนนี้มีข่าวอ่ะคาร์เยนฮูเตร่ากองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์ของชาลเก้ศูนย์สี่
อืม
ในบุนเดสลีกาเยอรมันก็ตอนนี้ก็คือต้องการมากเพื่อมาช่วยซัวเรสเติมเต็มในแดนหน้า
อืม ใช่
ครับผมก็ หลังมีข่าวหลายตัวแต่ก็อยากได้สักตัวนึง
คุณเตลล่าในกลางสัปดาห์ก็ยิงนะ
ครับผมโดยคือก็ยิงอ่ะแต่เขาจะมาอยู่นี่จะโดนดองอีกหรือเปล่า
คือทีมเขาอยากจะไปอยู่ทีมใหญ่
ไม่รู้จะการันตีให้อีกหรือเปล่าว่าว่าตีก็ จะ เอาเข้ามาเสริมในช่วงอ่ะมกราปีนี้ปีหน้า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 มกราปีหน้าก็ทางอ่าเดี๋ยวทางเดอะฮัตเตอร์เนี่ยเหลือสัญญากับต้นสังกัดถึงสิ้นสุดฤดูกาลนี้
เปิดตลาดรอบสองแน่นะอือฮึ อ๋อยังไม่ต่อด้วย
ใช่ยังไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วก็ทำให้คุณเตล่าเนี่ยอ่าสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้าไม่กับทีมใดก็ได้
อือฮึ